พามาดู เอ็น พี สามร้อย เข้าใหม่นะครับ ตอนนี้อยู่โซน detail ภายในนะครับ สภาพแรกเริ่มเดิมทีเข้ามาจะมีประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างเดิมทรงเดิม ล้อยางเดิมนะครับ สวยๆใสๆเดี๋ยวดูภายในนิดนึงนะครับ ภายในตอนนี้ก็ รื้อออกมาซักหมดแล้วนะครับ เบาะพรมทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ช่างเขาก็จะ detail ด้านในนะครับ ดูดฝุ่นเอาคราบผงคราบดินออกนะครับ จะมีคราบดินอย่างนี้ตามรอยการใช้งานเนาะ ทีนี้เราก็จะถอดออกมา detail ให้ทุกจุดนะครับ แผงประตูเราก็จะเอาออกมาปัดกวาดเช็ดถูนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังขัดอยู่เลยทำทุกชิ้นครับ ดูแลทุกส่วนนะครับ ใส่ใจทุกคันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาดูได้ที่โน้ตไลท์ออโต้คาร์นะครับ เปิดทุกวันครับ อยู่ติดขนส่งระยอง ฝากกันไว้ด้วยครับ